สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวที่มาภายสูงเนิน รหัส ศูนย์สองศูนย์ วันนี้จะมาทำการแสดงไซโชว์ในหัวข้อวิทยาศาสตร์มีคำตอบนะคะ เริ่มที่การแสดงแรกกันนะคะ มีชื่อว่าลาวาใต้น้ำค่ะ มาดูกันมาดูอุปกรณ์กันได้เลยค่ะ อุปกรณ์ของเราก็จะมี หนึ่ง น้ำมันพืชนะคะ สอง น้ำเปล่าค่ะ สาม จะเป็นขวดที่ตัดแล้วนะคะ สี่ สีผสมอาหารค่ะ แล้วก็ห้าเม็ดฟู่ค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเลยคือเทน้ำมันลงในขวดที่เราตัดไว้นะคะ ประมาณครึ่งขวดค่ะ จากนั้นเทน้ำเปล่าลงไปนะคะ จะเห็นว่าของเหลวนะคะ เริ่มเริ่มมีการแยกชั้นกันนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะหยดสีผสมอาหารค่ะลงไป หลังจากที่เราใส่สีผสมอาหารไปแล้วนะคะ เราก็จะใส่เม็ดฟู่ลงไปนะคะ แล้วก็สังเกตปฏิกิริยานะคะ เห็นอะไรไหมคะ จะเห็นว่าเม็ดฟู่เกิดปฏิกิริยากับน้ำทำให้เกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ จึงทำให้มีฟองแก๊สลอยขึ้นมาด้านบน เมื่อฟองแก๊สลอยขึ้นไปด้านบนเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเกิดการแตกออก จึงทำให้สีตกลงมาข้างล่างอีกนะคะ ด้วยความที่ว่าน้ำมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำมัน จึงทำให้เกิดการเคลื่อนไหวของฟองอากาศ จนกว่าเม็ดฟู่จะละลายหมดนะคะ เดี๋ยวเราจะลองใส่เพิ่มอีกหนึ่งเม็ดนะคะ เพื่อให้เห็นปฏิกิริยาที่เพิ่มขึ้นนะคะ อันนี้มันหัก จะสังเกตได้ว่ามีฟองแก๊สลอยขึ้นมานะคะ แต่ด้วยความที่สีมันขุ่น จึงทำให้เห็นไม่ชัดเจนนะคะ มาต่อกันที่การแสดงที่สองนะคะ มีชื่อว่าลูกโป่งวิเศษค่ะ มาดูอุปกรณ์กันได้เลยค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีลูกโป่งสองลูกค่ะ ลูกโป่งใบที่หนึ่งจะใส่น้ำไว้ข้างในนะคะ ใบที่สองไม่มีน้ำนะคะ แล้วก็จะมีเทียนแล้วก็ไฟแช็กค่ะ การแสดงนี้นะคะ เป็นการแสดงที่มีความอันตรายค่ะ เพราะว่าเราต้องจุดไฟนะคะ ถ้าเด็กๆทำเนี่ยต้องมีผู้ปกครองคอยอยู่ดูแลเด็กๆด้วยนะคะ ลำดับแรกนะคะ เราจะนำลูกโป่งไปจุดไปจ่อที่ไฟนะคะ ต่อมานะคะ เราจะจุดลูกโป่งลูกที่มีน้ำนะคะ นี่นะคะ จะเห็นได้ว่าลูกโป่งไม่แตกนะคะ ค่ะ ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าในลูกโป่งนะคะ มีน้ำ น้ำจะช่วยถ่ายโอนความร้อนไม่ให้อุณหภูมิในลูกโป่งสูงเกินจนเกินไปนะคะ เปรียบเสมือนหม้อน้ำในรถยนต์ที่เราจะต้องคอยเติมน้ำตลอดเวลาเพื่อไม่ให้หม้อน้ำไหม้นะคะ จุดประกายความคิดพัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์ เสริมสร้างชาติด้วยเทคโนโลยี สู่วิถีแห่งนวัตกรรม เพราะวิทยาศาสตร์มีคำตอบ ขอบคุณค่ะ